ค่ะ เราก็ซื้อของจากเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เกิดการจอดรถขวางการจราจรเราอีก แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย เราจะถอยหลังได้ยังไงเนี่ย จอดขวางเราก็ จอดเฉยเลย มาดูหน้าหน่อยดิ รถเว้นเนี่ยนะ มาดูหน้าตาหน่อยดิ จอดขวางอ่ะ นี่ ถือว่ามีตังค์ ถือว่ามีตังค์จอดขวางเฉยเลย ไปเลยค่ะ กลับบ้านเลย เศรษฐีไม่มีมารยาท กลับบ้านเราเลยเดี๋ยวบนดีกว่า รถไฟของเรานี่เลย ได้ เราต้องหลบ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  โอ้ย ไปเลย ลงมาลงมา มันเลขได้15เองอะทำไมมันช้าจังเนี่ย เออ ต้องมา โอ้ ต้องเกียร์หนึ่งเอง ต้องเกียร์สาม ว่าสิ เกียร์หนึ่งช้าช้าช้ามากเลย รถ แล้วก็หลบมา โอ้ย ต้องมาขับเกียร์หนึ่ง นี่ว่าน้องชี่ พหลโยธิน45เลี้ยวซ้าย จะดัง เสียงเราจะดังที่สุดในซอย มารถมา ไปแล้ว โอ้ เราก็ตะกี้เรากดเกียร์หนึ่งมันก็เลยช้า ต้องกดเกียร์สามมันถึงเร็วขึ้นว่า ขึ้นเลยบนแล้ว หมู่บ้านราชบนค่ะ เข้าบ้านแล้ว วันนี้ก็มีกิจกรรมวันเด็กที่หมู่บ้านด้วย เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่เหนื่อยก็จะออกมาถ่ายคลิป ถ้าเหนื่อยก็จะอัพทำเปิดรายได้ดีกว่า เขาเริ่มงานกันแล้วเนี่ย ก็จะถ่ายเด็กได้เปล่า มาแล้ว มีลูกโป่งลูกโป่งด้วย เข้ามาซอย 1แล้ว <chuckles> เราก็โง่เราเข้าเกียร์ 1มันก็เลยช้า ไม่รู้ต้องมาก่อน ไม่ต้องมาก่อนรู้ โง่ต้องมาก่อนฉลาดใช่ไหมคะ ไม่ทำไมมันช้าจัง ป้าแตงไปกดเกียร์ 1ไว้ มันไม่ใช่เกียร์ออโต้อะมันเกียร์ไหนมันต้องกดล็อกเกียร์ 1ก็ช้าไม่ทันใจเลยคันนี้ปืดเลย กดเกียร์ 3ได้ใจเลยคันนี้ปืดถึงแล้วซอย 3ด้วยทุกคน ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราลมเก่าแล้ว เข้าซอย 3แล้วค่ะ รับบุญกันไปทั่วทั่วกันนะคะ ประชาสัมพันธ์หมู่บ้านเปิด ประชาสัมพันธ์วันเด็ก จึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวขอให้หายเหนื่อยก่อนพี่อ่านดูก่อนว่าจะไปดีไม่ดี อ๋อจอดตรงนี้ก่อนวันนี้ไม่ถอยหลังเข้าดีกว่าแอบแอบแอบ แอบแอบเดี๋ยวขวางรถเขานี่วันนี้ป้าแตงจะถอยรถเข้า ดูซิว่าเป็นยังไงถึงบ้านแล้วล่ะค่ะ ไปถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้วหมู่บ้านด้วยทุกคน บ้านนี้เขาปลูกต้นสนสวยจังเลย บ้านน้องบิน ชื่อเหมือนบินบรรลือฤทธิ์เลย ตัง ถึงบ้านเราแล้วใช่ปะอุปกรณ์ก่อสร้างยังมีอยู่วันนี้ช่างหยุด1 วันนะเขาเทปูนเขารอให้ปูนแห้ง รอให้ปูนแห้งก่อน ก็เทพื้นได้ โอเค นะอันนี้จะถอย บิ๊กมอ ถอยบิ๊กมอเข้าบ้านเดี๋ยวเพราะว่าเท พื้นตรงนั้นแล้วโอเค เททางเข้าแล้วน่าจะได้อยู่ โอเค แม่แบบไม่เดินกล้อง แอบ เขาบอกให้เราไปถ่ายวันเด็ก เดี๋ยวให้หายเหนื่อยสักพักก่อนค่ะค่อยไป ถึงบ้านแล้วค่ะ เปิดประตู เปิดประตูก่อน นี่ปิ๊กมาถึงบ้านแล้วนะคะ เข้าบ้านกันค่ะ ของก่อนวันนี้ ได้ลาเต้ ลาเต้จากเซเว่นมา ค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกแล้ว คือลาเต้ <laughs> ไปค่ะ เข้าบ้านกัน เข้าบ้านพักผ่อนก่อน เดี๋ยวไปร่วมปีใหม่หมู่บ้าน <coughs> มาแล้วเข้าถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว มืด เขาไม่ได้เปิดไฟ ไม่ได้เปิดไฟ ไม่ได้เปิดไฟ ดอกไม้สวยงาม ดูบ้าน ดูบ้านธรรมชาติ ครอบครัวอาจารย์ดวงชัย อาจารย์ดวงชัยผลชีวิน ยังอยู่ ยังอยู่กับลูกเมีย ทำบุญแล้วนะคะพ่อ ทำบุญให้แล้วนะคะ กลับมา กลับมาแล้ว กลับมาจากวัดหนองผักชีแล้วนะคะ สุขสดใส แจ่มใส สู่แสงธรรมแสงทอง แดนสุขาวดีนะคะพ่อ โอเค <laughs> คลิปนี้ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามชมช่องอภิรภา พาทำบุญ อภิรภาแก้วชยา ลูกชาวนาบ้านหนองบัวแก้ว หล่มเก่าเพชรบูรณ์ค่ะ อย่าลืมสามกดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบพระคุณมากค่ะ หนึ่งไลค์ให้ชีวิตใหม่ของป้าแสงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ